ใส่หมอง สวนมันต้น แต่หังแต่มีนะใครมันต้น
คุณแสก็เพราะเอาแต่บ่ได้สวดย่างผู้พ่อมาให้เลยก็มากินตายแต่นี้ แต่อันเพิ่งคากระท่งก็อยู่ใน
จะพูดสูงๆเลยเว้ย นี่นะอยู่กลางไร่กลางสวน แต่มันต้นกับกล้วย เอาบ่หัวปี
นี่บ่ละอยู่นี่
เอาได้ต้นนั้นน่ะพอน้ำพอก็ได้
โอ้ยเปี้ยนั่นบ่เอาบ่เขาสิลาพ่อไปของเขาเลย
เที่ยง
ยังเขาอยู่ไกล
มันจะสวนกล้วยล้วนๆนั่นว่ะ แต่สวนปลากล้วย
ที่สุดข่อยเท่านั้นเลย
พวกโจรหาดีน้ำปลานี่ก็บ่ได้ถูกจับมานะ
เฮ้ยบ่ได้นะปลากล้วยมันเป็นเนาะ
บ่ได้แต่ปลาที่พูดว่า คือสินี้ อยู่น้ำตูดน้ำเตาไป ตำรวจผู้ไก่ก็สุ่มสี่สุ่มห้าคือกัน
กล้วยกล้วยจีน
อันนี้มาซุกมันเพื่อเดียงก็ตัดตัว นี่ ความมันเดิน
โอ้
สุกแน่บ่สุกแน่ โอ้ขึ้นหลังรถสามเครือขี่ไปนี่
ยกขึ้นบ่ดูเครือหนึ่ง
จักสิว่าจะได้แดะ
ย่านในห้ามสมุจักเนาะ
ฮะ
ย่านในห้ามขึ้นสมุจักเป็นใหญ่โพด
ก็แบกสบายเลย ผู้หนึงแบกแล้วก็ตัดใส่แล้วก็ย่างเลย
แน่เมื่อกลางคืนขี้ยานว่าก็ผูกคอตายแล้ว
อืม
แน่เหม็นไปเงี่ยงเขาก็เงี่ยงใส่
เห็นที่เขา
เพื่อใหม่ได้ได้เติบนะ เออที่มันเคยมักใจเนาะพอเฒ่าฐานะกับเรื่องมีของป้าไปปูเพื่อนเพื่อนเนาะมันเพิ่งเคลียร์ขี้ของยาไปเนาะมันแห้งแล้วไปเหี่ยวเนาะ
โอ้
มันใหม่เฮือนเพิ่นยังว่า
โอ้
สวนกล้วย
พูดอันไหนก็แม่นบ่กล้วยบ่
บ่ได้ผู้ก็ตั้งหากันกล้วยแม่นเบิดได้นี่ลงนี่
โอ้
กินสัมปทานเบิดได้จังว่า
ของ ของเจน่านะ
ที่ที่น่ะเป็นของเจนางเบิดที่น่ะ
เศร้า เดี๋ยวสิว่าแบบเวลาเขาตัดกล้วยเดียวเมื่อสิว่าจริงเขาสิจืดบ่บ่เลยจืดได้มะนาวเหงากล้วย เขาก็ได้ผลประโยชน์หลายอย่าง
เขาเซาเป็น เป็นแบบปีบ่ก่อนนะ
สิบปีเศร้าปี
เศร้าปี
โอ้โห
โอ้สาวสี่ห้าปีเขา
เออ เห็นกันในวันก็เห็นกันเมา
โอ้ยยันนะครับเอามออยู่หอ
เมา
เดี๋ยวตะปูชิมาเก็บ
เป็นสวน เขาหมอเป็นสวนน่ะนะ
หลายขั้นตอนเด้เฮ็ดกล้วยบ่แม่น
ครอบครัว ครอบครัวเป็น
เขากับปั้น
ธรรมดาเด้
เขาตัด
จักสายจักขวาจักที
เขาตัดบ่แห้งเลย
โรงงาน
งานนะ
อืม
เราไป
จักสายจักขวาเซ็ตแบบนี้อยู่ไสได้เนาะบัดนี้
ออกจะเอาไปตัดนะ
แม่ไทยแม่เมื่อบ่ได้ว่า
อ๋อ
มาฮอดสวนกล้วยเขาอยู่เด้
เบิ่งเบิ่งน้ำเจ้าก็พอ
ผู้หญิงที่หอ
เงินเดือน ไปยืนถ่านะ เจ้าคือแบบเจ้าค่อยเจ้ามันนี่เด้ ไปยืนถ่าแบกถ่าอยู่นั่นนะ
หามหามกันเด้อ
เอ้าเปลี่ยนคิวกันอยู่
บ่อันนั้นได้เขาเฮ็ดแบบคือใช้กล่องได้นี่ เฮ็ดหลายได้หลายคืออันนั้นเขาว่าดีเลย
อยู่ได้ได้ได้ก็ยังว่า
เขาบ่ได้เฮ็ดเป็นเดือนเป็นนั่นได้หมด
โสดไปโสดมาไป
ผมไม่รู้ไม่เจ้าอีกเนาะโอ้
โอ้ยบ่ว่าแต่ลูกแต่เต้าแต่หลาน
ว่าเบิ่งของกู
พวกเราสูงเลยนี่
น่ะมาเบิดน่ะ
ดูบ่
จะเบิ่งแต่เขาเอานั่นใส่
อันนี้จะบ่เห็นบ่ยาวไปเมียเราสูงนะ
ข้อเขายาวๆนะ
โอ้
เบิ่งข้อเขาสิ
อืม นับตัวแดนนับต้นกล้วย
เป็นตัวเจมมานั่งตัว
ตัวนี้มันลายใหม่แน่นี่
สวน ตัวย่างกลับไปก็ ใช่ไหมอะไรวะเราก็ปล่อยมันมีจิก
กกนี่ของข่อยเด้อ
เออเนาะ
บ้านห้วยมดส้ม เอ้าตัวก็มีไว้ยืนต่อต่อแถวนำเขาอีกบัดนี้เฮ็ดไปแล้ว
ว่าเดี๋ยวเราไปอยู่อยู่จังได
แล้วสิไปต่อแถว
เอ้าไอ้ที่เป็นแนวแนวนั้นไป
โอ้ยเขาก็เห็นนี่นะ
อ้าว
เขาก็เข้าไปนั่งท่าเขาธรรมดา
บ่แม่นตะกี้บ่แม่น
บ่แล้วเนาะ
ตัวตีก็เฮียนอยู่เฮียน อ๋อ มีมีมีจั่วหนึ่งในเฮียนตอนตอนเฮียนอยู่หนองไห้
อยู่เป็ด
มีจั่วขน้อยอยู่ปสี่จั่วอยู่ปห้า
อยู่เป็ด หายไปคน
อืม
โอ้บ่ได้แกะบ่ได้จอยเอามาให้หัวพูดพอดีกิน มีเวลาพักไว้ซะ มีเวลาพักผ่อน
ธรรมศาสตร์อันสวยงาม
ได้ประมาณปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อากาศเย็นๆยามเช้า
เป็น สิบโมงหรือจะเอากาบกล้วยมาเฮ็ดจังหน่อย
ไปจอดก็จอดก็
โอกอีโอกโอกว่าซั่น
แม่อันพ่อขี้ใส่เฮือนเพิ่นน่ะ ใส่เฮือนพ่อขี้หั่น แม่บอกอีพ่อเนี่ยมื้อเช้าคือซะแล้วก็บ่ปากน้ำข่อยอะ แล้วไปเฮือนแล้วไปเฮือนบักอ้ายหั่น
เป็นบ้านห้วยมดส้ม
ผมมาแต่แต่บ้านนั่นนั่น ผมมาแต่บ้านโพ
ในบ้านนอกชนบทเขตชนบทเนาะ
เออ บอกอีพ่อหาผสมมาฝากไปข่อยกินแหน่ มื้อเช้าเขาเอิ้นใส่เจ้าพ่อ
เฮ้ยล่ะเออเออเออ
มื้อเช้าเขาเอิ้นใส่เจ้าอยู่เฮือนบักอ้ายหั่น
เป็นวิถีบ้านนอก
เออบักสมมาเด้อ เรานำ ถ้าน้ำโตก็เอาเหี้ยนของตัว
ประมาณนี้แหละจำได้อยู่บ้านจำเอานักเฮียน
เพราะถ้าน้ำโตนักเหี้ยนไปฟ้อง นางทองสีนี่ก็อยู่ภาษา ก็ฟ้าวออกมาย่าน ไอ้น้ำไปเอาลูกตัวนี่ พอเพิ่นอยู่ที่บ้านเด้พอมันกองพอนางทองสี ป้าลูกสาวสีจันทร์บ่ได้เคยคู่กับภาษา เพิ่นก็แต่งเอาเองตัว พ่อแม่ก็บ่มี แต่ง แต่ง จำแต่งเอาเองนะ
หมอก หนาวหมอกหนาว
เขตภาคใต้เนี่ยวิวงามเที่ยวทางงามสู้กองสู้เส้นกองบ่ได้เพราะบ่อนภาษาก็ยังบ่ได้สู้เส้นกองเลย
เดี๋ยวว่า
เรียกว่าใครกว่า
จะเบิ่งหมุนไปก็ดู
อัตตปือแล้วเนาะไข้กว่า
ฮะ
อัตตปือแล้ววิวดีกว่า
บ่
ว่า
สู้เส้นกอง
ว่าไปฮอดแต่อาหารลองไปแถวเขตแต่ละเมืองหั่นแต่ละเมืองแต่ละเมืองลอง
จริงนะจริงฮะ
ผู้ผา
อากาศเช้าๆเย็นสบาย
ผู้ทรงหน้าก็เพิ่นก็ซื้อขายอยู่
เบิ่งหมอก
อืม
ขายเดี๋ยวบ่
ออกหนาว
ต้องขายบ่
ตะกี้เป็นครัวเขาอยู่
มันก็เจ้าบ่ ตัวมันหา
ตัวผู้ควรตกนี่
บ่บ่บอกที่บ้านที่ไปบ้านใหม่บ้านเก่าพุ่น
อืม
ว่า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  โอ้โหคนต้อง อ่า บางคนต้อง